โอเค เอาละครับ ก็ทำไปนะครับ ผมจะทำตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเรือตัวเนี้ยนะครับ โอเค ผมลบไอ้สี่เหลี่ยมนี้ออกนะครับ โอเค แล้วก็ปรับหนึ่ง กดหนึ่งนะครับ กดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ add แล้วไปที่ image reference นะครับ แล้วก็ไปที่ที่เราเก็บไว้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ โอเค มานะครับ ผมจัดให้อยู่ข้างบน โอเค นะครับ เหมือนเดิม ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เราจะเข้าไปที่ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ เราก็ไปเข้าไปที่ select นะครับ แล้วก็เราก็มาที่ตัว Data หรือ Image นะครับ ผมมาปรับตรงที่ Face ด้านหน้า แล้วก็ Opacity เนี่ยนะครับ เพื่อให้มันจางหน่อยเนาะ โอเค แล้วก็จัดให้อยู่ตรงกลาง โอเคละนะครับ แล้วก็อย่าให้มันขยับนะครับ ตัวนี้ โอเค เราก็ขยับมันไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะสร้างนะครับ เหมือนกับเหมือนทั่วๆไปที่เราสร้างนะครับ แล้วก็ add แล้วก็ไปที่ mesh แล้วไปที่ single vert นะครับ แล้วก็ add single vert นะครับ เราจะได้จุดสีส้มเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ มันมีจุดละหยุดจุดอยู่ตรงกลางนะครับ ผมก็กด E เหมือนเดิมครับ แล้วกด E อ่ากด E นะครับ แล้วกด E นะครับ แล้วกด E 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 แล้วกด E กด E ทุกครั้งที่เราจะสร้างนะครับ เราก็ต้องกด E นะครับ แล้วก็กด E นะครับ ให้ถึงเส้นสีน้ำเงินเนาะ โอเค แค่นี้นะครับ ต่อไปเราก็ไปที่ Object นะครับ แล้วก็ไปที่คลิกเมาส์ขวา แล้ว Convert เราก็ไปมาเก็บเปลี่ยนเป็น Curve ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็เราไปที่ Edit Mode อ่า นะครับ Edit Mode นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวานะครับ ไป สิบ นะครับ ไทตัวนี้นะครับ bevel ตัวนี้เห็นไหมครับ มันได้แล้วนะครับ ผมก็ ปรับนะครับ อ่า เราก็ปรับไปตาม เส้นที่เราต้องการนะครับ อ่า นะครับ ปึ๊บ คุณจะ จัดให้แล้วแต่ว่าของคุณจะ ไหนที่มันสะดวกที่สุดนะครับ โอเค อ่า ปึ๊บ มาลงนี้สักนิดนึง อ่า โอเค อ่า ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็โอเค ครับ แล้วก็มาจัดตรงนี้ อ่า โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ผมมาปิดตาตัวนี้ก่อนนะครับ รูปนะครับ อ่า โอเค อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมกลับไปที่ Open นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ่อ Convert to Mask เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Edit Mode นะครับ อ่า แล้วก็เราก็กด A เห็นไหมครับ เราจะเลือกทั้งหมดเหมือนเดิมครับ เราก็ไปที่ตัวไหน ตัว spline ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัว spline ตัวนี้นะครับ อย่าลืม ตัว spline ปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บ มาละ เห็นไหมครับ เราจะได้แล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ spline ตัวนี้เราก็มากำหนด นะ กำหนดนี่เป็น สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ถ้าให้ละเอียดหน่อยก็สัก ยี่สิบห้า ได้ไหม อ่า นะครับ โอเคนะครับ สวยงาม อ่า นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ปึ๊บ ทีนี้ต่อไปเราก็ใส่ อะไรเอ่ย สีเนาะ รอสักครู่นะครับ อ่า ต่อ base color ก็ เปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับ อ่า เนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวา ไปที่ Shade Smooth อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อยได้แล้วนะครับ อืม นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราจะให้ ดูกล้องนะครับ ก็กล้อง เรากดศูนย์นะครับ แล้วก็ไปที่ view แล้วไปที่ lock camera to view อ่า นะครับ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ ไปที่ plant ตัวนี้ แล้วก็ลากมันเลย ปึ๊บ อ่า นะครับ ส่วน render นะครับ อี วี ผมเอา cycle นะครับ แล้วก็ไปที่ ซี พี ยู นะครับ แล้วไปตรงนี้ก็ไปที่ร้อย มีค่าที่ร้อยก็พอ อ่า นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันได้แล้วนะครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค Render นะครับ Render อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Render อันนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงที่ output ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเอาสัก เอาเหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ นะครับ แล้วก็ลอง render ดูนะครับ อ่า พอ render ปุ๊บนะครับ มันมาเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แล้วก็ไปกำหนด ปึ๊บ ไฟของมันก็กำหนดไว้ที่ สามพัน เนาะ สามพัน ก็ Radiant เอาที่ เยอะๆหน่อย อ่า โอเค อ่า นะครับ โอเค ลอง render ดูนะครับ อ่า โอเค อ่า นี่นะครับ ก็ render มา ตรงนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ